คลาส Assault Assault นั้นคือคลาสแรกจาก1ใน4ของคลาสทั้งหมดในเกม โดยจุดเด่นของคลาส Assault นั้นคือการบุกทะลวงเข้าไปในจุดศัตรูพร้อมกับ gadget ที่มีความหลากหลายในการเข้าทำ แต่มันจะมี gadget หนึ่งที่ติดตัว Assault มาเสมอนั่นคือ Adrenaline Injector เมื่อกดใช้งานเราจะได้ buff speed กันแฟลช กันสถานะ stun ลด damage จากระเบิดและไฟ ในส่วนของอาวุธประจำตัวนั้นคือ Assault Rifle ในส่วนของ buff หลังจากคุณใช้ปืน Assault Rifle นั้น คุณจะหยิบปืนเร็วขึ้น และก็เล็งปืนเร็วขึ้นในช่วงตอนวิ่ง ในส่วนของ buff ติดตัวนั้น Mission Focus เราจะมีความสามารถในการยึดจุดเร็วกว่าคลาสอื่น และก็วางระเบิดและกู้ระเบิดในโหมด Rush เร็วกว่าคลาสอื่น และคุณนั้นจะหายจากสถานะ combat เร็วมาก ทำให้เพื่อนสามารถเกิดตรงตำแหน่งที่คุณอยู่ได้เร็วขึ้น คลาสต่อไป คลาส Engineer โดย Engineer นั้นคือคลาสที่ 2 จาก 4 คลาสทั้งหมดในเกม โดยจุดเด่นของ Engineer นั้นมีหน้าที่ในการทำลายยานเกราะของศัตรูและอากาศยาน ในส่วนของ gadget นั้นมีความหลากหลายในการจัดการยานเกราะของศัตรู แต่มันจะมีอยู่ gadget หนึ่งที่ติดตัว Engineer อยู่เสมอ นั่นก็คือ Repair Tool Repair Tool คืออุปกรณ์สำหรับการซ่อมรถถัง และสามารถเอามาเป็นอาวุธได้สำหรับการจัดการคน และรถถัง และยังสามารถเอามาวาดรูปได้ ในส่วนของอาวุธประจำตัวของ Engineer นั้น นั่นก็คือ SMG ในส่วนของ buff หลังจากคุณใช้ SMG นั้น คุณจะ hip fire นิ่งกว่าคลาสอื่น ในส่วนของ buff ติดตัวนั้น Mechanized Infantry ลด damage จากระเบิดตอนที่คุณอยู่ใกล้ยานเกราะของฝั่งเรา แล้วก็ศัตรูจะไม่สามารถเคลื่อนยานเกราะของเราได้ คลาสต่อไป คลาส Support โดยคลาส Support นั้นคือคลาสที่ 3 จาก 4 คลาสทั้งหมดในเกม โดย Support นั้นมีหน้าที่ในการให้ยาให้กระสุน และก็ชุบเพื่อนร่วมทีม ปล่อยกูเถอะไอ้เหี้ย ในส่วนของ gadget Support นั้นมีให้ใช้หลากหลายตามสถานการณ์ในการช่วยเพื่อนร่วมทีม แต่มันจะมี gadget หนึ่งที่ติดตัว Support มาเสมอ นั่นก็คือ Supply Bag โดย Supply Bag นั้นคือ gadget ที่สำคัญมากๆ ในเรื่องของกระสุนและยาภายในทีม และก็การผูกมิตร ในส่วนของอาวุธประจำตัวของ Support นั้นนั่นก็คือ LMG ในส่วนของ buff นั้นคุณจะเล็งปืนเร็วกว่าคลาสอื่น และก็วิ่งเร็วกว่า นิดนึง ในส่วนของ buff ติดตัวนั้น Squad Supply
ได้ได้
เพื่อนใน squad ของคุณนั้นสามารถที่จะหยิบกระสุนในตัวคุณได้ทันที
<laughs> ไม่ทำอะไร
และถ้าคุณบาดเจ็บมา คุณก็สามารถเดินไปชิดกับเพื่อนเพื่อที่จะได้ฮิวคลาสต่อไป
เดี๋ยวเข้าก่อนก็มี
คลาส Recon คลาส Recon นั้นคือคลาสที่ 4 และเป็นคลาสสุดท้ายภายในเกม โดยคลาส Recon นั้นมีหน้าที่ในการ spot ศัตรูให้เพื่อนร่วมทีม และเป่าหัวศัตรูจากระยะไกล
รอเติม grenade อีกอันหนึ่ง
ในส่วนของ gadget นั้นมีให้ใช้หลากหลายในการหาตำแหน่งศัตรู ยกเว้น 2 ชิ้นนี้นะ ในส่วนของ gadget ประจำตัวนั้น นั่นก็คือ motion sensor โดย motion sensor นั้นเมื่อกดวางจะทำการ spot ศัตรูในบริเวณรอบๆที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ โดยศัตรูนั้นจะโผล่ขึ้นใน minimap และเพื่อนร่วมทีมสามารถเห็นได้ใน minimap เหมือนกัน ในส่วนของอาวุธประจำตัวนั้นนั่นก็คือ Sniper โดยปืน sniper นั้นแป๊บหนึ่งนะ โอเค ในส่วนของ buff sniper นั้น คุณจะเล็งนิ่งกว่าคลาสอื่น และคุณยังมีความสามารถในการกด shift เพื่อให้เป้านิ่งขึ้น ในส่วนของ buff ติดตัวนั้น Passive Spotting เมื่อคุณเล็งไปที่ศัตรูนั้น จะนับว่าเป็นการ spot ทันที
มีด้วย ถัง drop ฮะ
ไม่ต้องชุบ